สวัสดีครับ Banana Movie ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องราวของเซนต์เซย่าในภาค The Movie นะครับ และในคลิปนี้จะเป็น Movie ที่ 3 ในสงครามสุริยเทพอาเบล เรื่องราวของ The Movie นั้นกลับมาอีกครั้ง กับการต่อสู้ในสงครามครั้งใหม่ ที่เกิดขึ้นภายในแซงทูรี การมาถึงของมหาบุรุษผู้ยิ่งใหญ่แห่งดวงอาทิตย์ ที่ประกาศก้องว่าจะทำลายล้างโลกนี้ และจะนำโลกคืนสู่เหล่าเทพเจ้า เรื่องราวจะดุเดือดขนาดไหน ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังกันได้เลยครับ ณ บ้านพักของคิโดซาโอริที่ญี่ปุ่นนะครับ อาเทนานั้นได้สัมผัสถึงลางร้ายที่กำลังจะเกิดขึ้น และเภทภัยนี้นะครับกำลังจะก่อตัวขึ้นมา ภายใต้เงาของบุรุษผู้หนึ่ง ซึ่งแม้แต่อาเทนาเองนั้นก็ต้องนอบน้อมต่อบุรุษผู้นี้ ใช่แล้วครับเหมือนที่เพื่อนๆคิดกันอยู่ในใจ ชายผู้นี้คืออาโพโล มหาเทพผู้เป็นดั่งดวงอาทิตย์ และเป็นพี่ชายแท้ๆของเทพีอาเทนาด้วยนะครับ และการมาเยือนของพี่ชายอย่างอพอลโลในครั้งนี้ เขามาด้วยจุดประสงค์ใดกันแน่ และการมาถึงของบุรุษแห่งดวงอาทิตย์ผู้นี้ทำให้ผู้ที่อยู่ไกลจากแซงโทรีอย่างโดโกนั้นยังสัมผัสได้ถึงลางร้ายที่กำลังจะตามมาแบบไม่คาดคิด นี่มันบุรุษผู้นั้นมาถึงแล้วแล้วเนี่ย ตัดมาทางที่ญี่ปุ่นกันหน่อยนะครับ ในขณะนั้นอพอลโลกำลังจิบน้ำชาอย่างสบายใจกับอาเทนา เขาเริ่มจะเปิดเผยถึงเจตจำนงที่แท้จริงของตัวเอง อพอลโลได้พูดว่า ในที่สุดก็ถึงเวลาที่เหล่าเทพนั้นต้องเริ่มที่จะปกครองมนุษย์อีกครั้ง เหมือนเช่นเมื่อครั้งอดีต ซึ่งการประกาศเจตจำนงนี้เองนะครับก็ทำให้อาเทนานั้นเริ่มจะวิตกกังวล เกี่ยวกับผลที่จะตามมาแล้ว และตอนนั้นเองพวกเซย่านั้นก็ได้เข้ามาถึงที่นี่ แต่พวกเซย่านั้นกลับถูกไล่ออกไป โดยองครักษ์ทั้ง3ของอพอลโล แถมยังบอกอีกว่า พวกนายเหล่าเซนนั้นไม่จำเป็นแล้ว เพราะตอนนี้ท่านอพอลโลนั้นได้มาอยู่เคียงข้างอาเทนาแล้ว หมดหน้าที่ของพวกเจ้าแล้ว ถ้าไม่เชื่อถามเจ้าพวกนั้นดูสิ เจ้าพวกนั้นที่ว่าคือเหล่าโกเซนที่ตายไปแล้ว และฟื้นคืนชีพขึ้นมาด้วยพลังของอพอลโล ฝั่งพวกเซย่าเองก็ยังงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ว่าทำไมโกเซนที่ตายใน 12 ราศีถึงได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ และอยู่ๆแก๊งอพอลโลนั้นก็ดันมาปรากฏตัวอยู่ที่นี่ อพอลโลได้พูดขึ้นมาว่า พวกเจ้าทำได้ดีมากในศึก 12 ราศีแต่ตอนนี้ไม่ใช่หน้าที่ของพวกเจ้าแล้ว ให้เป็นหน้าที่ของเหล่าโกเซนที่ตายไปแล้ว และนักรบของสุริยะเทพพวกนี้เถอะ แต่เซย่าเท่านั้นนะครับที่ยังคงดื้อดึงอยู่ที่จะเข้าไปหาซาโอริให้ได้ แต่ในขณะนั้นเองก็ถูกเหล่านักรบของสุริยะเทพนั้นเข้าซ้อม แม้แต่อาเทนานั้นก็ยังเศร้าใจอยู่เลยนะครับ ที่ลูกน้องของตัวเองนั้นต้องมาโดนอัด เพราะว่าตัวเองนั้นยังไม่สามารถจะช่วยเหลืออะไรได้ และด้วยเหตุผลบางอย่างนะครับ อาเทนานั้นก็จำเป็นต้องปล่อยเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ให้เลยตามเลยไปก่อน โดยเธอนั้นได้ประกาศชัดอีกครั้งว่า ให้พวกเหล่าบอลเซนนั้นกลับไปได้แล้ว เพราะว่าที่นี่ไม่ใช่หน้าที่ของพวกเธออีกแล้ว เธอนั้นพึงพอใจเป็นอย่างมากที่ได้อยู่กับพี่ชายของเธอ เซย่านั้นก็ยังคงพูดไม่ฟังนะครับ ยังคงล่ำไรอยู่นั่นแหละทำให้อาโทรัสนะครับหนึ่งในนักรบของสุริยเทพนั้น เข้ามากระทืบเซย่าซ้ำลงไปอีก ตอนนี้เหล่าบอลเซนของเรานะครับทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ไม่สามารถแม้แต่จะขยับตัวได้ ได้แต่มองตาละห้อย เพราะว่าสาวอุลินั้นกำลังจะจากไปแล้ว อุตส่าห์ปกป้องมาตั้งหลายภาคนะครับ แต่ยังไงมาทิ้งกันแบบนี้ เมื่อเสร็จจากเรื่องนี้ไปแล้วนะครับ ทั้งหมดก็พากันกลับไปที่บ้านพัก แบบนี้คงต้องทำใจกันยกใหญ่เลยนะครับ เซย่าของเรานะครับเหมือนคนอกหักที่โดนสาวทิ้งเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ได้แต่นั่งน้ำตาไหลพากๆ เรื่องราวนั้นมาเริ่มต้นกันต่อที่แซงโทรี่เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ทั้งอพอลโลและอาเทนาเดินทางมายังแซงโทรี่แห่งนี้ท่าทางที่เป็นบุรุษผู้ใจดีต่อน้องสาวของอพอลโลนั้น ผิดกับบุรุษที่ตั้งใจจะทำร้ายเหล่ามวลมนุษย์เลยนะครับ ทางด้านฝั่งชิลิวของเราก็ได้ฟังเรื่องราวของอพอลโล จากปากของผู้เฒ่าโดโกผู้เป็นอาจารย์ โดโกได้เริ่มเล่าให้ฟังว่า ไม่มีใครเกลียดมนุษย์มากกว่าอพอลโลอีกแล้ว อพอลโลนั้นอยากจะทำลายล้างเหล่ามนุษย์ และให้เหล่ามนุษย์นั้นยำเกรงตัวเทพเจ้า และการที่อพอลโลนั้นเลือกมาเกิดในยุคนี้ ก็แสดงว่าเหล่ามวลมนุษย์นั้นใกล้ถึงจุดจบเต็มที อย่างพวกเราไม่สามารถจะทำอะไรได้เลย ชิลิวเองได้ฟังก็ยิ่งตกใจนะครับ เพราะว่าคู่ต่อสู้ในครั้งนี้เป็นถึงเทพอพอลโล และเป็นพี่ชายของอาเทนาด้วยทำให้พวกเหล่าเซนนั้นค่อนข้างที่จะสู้ลำบากเลยนะครับ ในระหว่างที่พักอยู่แซงทูรี่นั้น อาเทนานั้นได้เดินเข้ามาหาอพอลโล และช่วงที่อพอลโลเล่นพิณอยู่นั้น สีหน้าของอาเทนาก็ได้เปลี่ยนไป ในจังหวะนั้นเองนะครับ อาเทนานั้นได้โจมตีอพอลโล แต่อพอลโลนั้นก็สามารถสกัดเอาไว้ได้ อาเทนานั้นได้ให้เหตุผลต่อท่านพี่ของเธอว่า เธอไม่อาจจะปล่อยให้อพอลโลนั้นทำลายล้างเหล่ามนุษย์ได้ ซึ่งส่วนตัวผมก็คิดว่าอพอลโลนั้นคงจะทำใจเรื่องนี้เอาไว้แล้วนะครับ อพอลโลนั้นได้เข้ามากระซิบต่ออาเทนาว่า ถ้าเจ้าจะขัดขวางข้า งั้นเจ้าก็จงกลับไปพักผ่อนซะเถอะ พลังที่อพอลโลนั้นเข้าจู่โจมอาเทนาในครั้งนี้นะครับ ได้พากวิญญาณของอาเทนาให้ลงนรกไปทันที และเมื่อวิญญาณของอาเทนานั้นไม่ได้อยู่บนโลกนี้อีกแล้ว ก็ส่งผลให้คอสโมของเธอนั้นดับวูบไปทันทีทำให้เหล่าเซนต์ทั้งหมดนั้นสัมผัสได้ทันทีกับการคงอยู่ของอาเทนา ในยามที่แสงแห่งดวงอาทิตย์นั้นยังสาดส่องอย่างแรงกล้า พร้อมกับภาพอาเทนาที่นอนนิ่งไม่ไหวติ่ง โกเซนซึ่งอยู่ที่ใกล้ และสามารถรับรู้ถึงเหตุการณ์อันเลวร้ายนี้ได้ก่อนใครนะครับ ก็คือคามิลและชูล่านั่นเอง คอสโมของอาเทนานั้นดับวูบ นี่ท่านทำอะไรกับอาเทนากันแน่อพอลโล เมื่อเจ้านายถูกเล่นงานนะครับสองโกเซนของเรานั้นก็ไม่สามารถจะอยู่เฉยได้ ทั้งสองนั้นได้ตรงไปเปิดศึกกับอพอลโลทันที แต่ตอนนั้นเองนะครับนักรบของสองสุริยเทพก็ได้ตรงเข้ามาเล่นงานโกเซนทั้งสองการต่อสู้นั้นเกิดขึ้นเร็วมากเลยนะครับจากการจู่โจมของสองนักรบสุริยเทพทำให้สองโกเซนของเรานั้นพ่ายแพ้ไปอย่างง่ายดายและการพ่ายแพ้ในครั้งนี้นะครับก็หมายถึงความตายและชีวิตที่ได้มาจากสุริยเทพนั้นได้หายไปด้วย เมื่อเห็นสองโกเซนนั้นพ่ายแพ้ลงอย่างง่ายดายนะครับเหล่าโกเซนคนอื่นๆนั้นก็ยังไม่คิดจะลงมืออย่างผลีผลามหรือว่าพวกเขานั้นไม่สามารถจะทำอะไรได้เลยแม้แต่ซากะผู้ยิ่งใหญ่ก็ยังไม่สามารถจะขยับตัวได้ เมื่อคอสโมของอาเทนานั้นหายไปนะครับเซย่านั้นเป็นคนแรกที่มายัง Sanctuary แห่งนี้จากฉากนี้นะครับเซย่าทำให้เราได้รู้ว่าวิหารของอพอลโลนั้นแท้จริงแล้วซ่อนอยู่ที่ Sanctuary แห่งนี้ แต่เซย่าก็ไปได้ไม่ไกลนะครับเพราะว่าต้องเผชิญหน้ากับหนึ่งในขุนพลสุริยเทพอาโทลัสนั่นเองเช่นเดียวกันกับเหล่าบอนเซนคนอื่นๆนะครับทั้งหมดนั้นมารวมตัวกันยัง Sanctuary แห่งนี้เมื่อทราบว่าคอสโมของอาเทนานั้นหายไปอย่างไร้ร่องรอยถึงจะบอกว่าเป็นคนอื่นๆแต่ก็มีแค่พวกแก๊งคนอึดตายยากของเรานี่เองนะครับ เซย่านั้นได้เข้าต่อสู้กับอาโทลัสแต่ขนาดคามิลและชูล่านั้นยังโดนกำจัดไปอย่างง่ายดายผมคิดว่าบอนเซนนั้นก็แทบไม่น่าจะสู้ได้เลยนะครับ เป็นเหมือนที่พวกเราได้คาดไว้เลยนะครับในการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นก็ทำให้เซย่านั้นนอนลงกับพื้นและตอนนั้นเองอาโทลัสก็ได้บอกความจริงให้กับเซย่าได้รับรู้ว่าตอนนี้คิโดะซาโอริหรืออาเทนานั้นได้จากโลกนี้ไปแล้วซึ่งเป็นความจริงที่แม้แต่พวกเซย่านั้นก็ไม่สามารถที่จะทำใจยอมรับได้เลยนะครับเมื่อได้ยินดังนั้นนะครับเซย่าเองก็ไม่มีกระจิตกระใจจะต่อสู้กันอีกแล้วเพราะว่าเซย่านั้นกำลังช็อกกับเหตุการณ์ที่ตัวเองได้ยินมาเอาเป็นว่าคงต้องนอนทำใจกันสักพักนะครับทางด้านฝั่งชิริวก็ได้เจอกับคู่ต่อสู้เก่าที่ไม่ได้เจอกันมานานชายผู้นี้ก็คือโกเซนผู้ที่ใช้เปลวแห่งความตายและตอนนี้เขาตั้งใจจะกลับมาแก้แค้นชิริวอีกครั้งดูจากแขนเราก็น่าจะรู้กันนะครับว่าเป็นใครและในการปะทะกันครั้งนี้ชิริวนั้นก็ไม่ได้หมูเหมือนเมื่อก่อนนะครับ แคนเซอร์เดสมาร์กนั้นก็เป็นอีกผู้หนึ่งที่เล่าถึงความจริงอันน่าตกใจให้กับชิริวได้รับรู้ความจริงเกี่ยวกับการตายจากไปของอาเทนา อาเทนานั้นได้ตายจากไปแล้วถ้าเจ้าไม่เชื่อก็ไปดูด้วยตาตัวเองเถอะชิริว ที่นี่คือปากทางเข้านรกนะครับหรือว่าแดนสนธยานั่นเองและด้วยพลังของเดสมาร์กทำให้ชิริวนั้นกลับมาที่นี่อีกครั้งและตอนนั้นเองนะครับเขาก็ได้พบกับวิญญาณของอาเทนาเมื่อเจ้าได้เห็นกับตาตัวเองก็คงสิ้นหวังตายไปซะเถิดชิริวแต่แทนที่ชิริวจะโศกเศร้านะครับเหมือนกับเซย่าชิริวกลับยิ่งโกรธเกรี้ยวขึ้นไปอีกหมัดอันโกรธเกรี้ยวของชิริวนะครับได้ต่อยเข้าไปที่ร่างของเดสมาร์กแบบเต็มๆและในการต่อยครั้งนี้นะครับได้พาทั้งคู่นั้นกลับสู่โลกของคนเป็นผมก็งงจริงๆเลยนะครับว่าเจ้าหมอนี่เป็นโกเซนยังไงกันแน่นะครับแพ้ให้ชิริวถึง2ครั้งติดต่อกันทั้งๆที่ชิริวนั้นเป็นแค่บอนเซน เมื่อจัดการกับเดดมาร์กได้ชิริวนั้นก็ต้องเผชิญหน้ากับศัตรูคนใหม่เส้นใยแห่งเปลวเพลิงนั้นได้เข้าจู่โจมชิริว ฝั่งชิริวเองก็เพิ่งผ่านการต่อสู้มาหมาดๆนะครับยังไม่ทันได้ตั้งตัวโดนจู่โจมหนักขนาดนี้ก็เล่นเอาตัวเองนั้นหมดสภาพลงไปเลยนะครับ มาดูทางด้านฝั่งของชุนกันบ้างนะครับชุนเองนั้นก็ต้องเผชิญหน้ากับศัตรูเก่าเช่นกันศัตรูผู้นี้ก็คือพิซิตอโฟดิเทนั่นเองในบทนี้ของอโฟดิเทนะครับก็ยังเป็นโกเซนที่งดงามแต่แถมไปด้วยจิตใจที่โฉดชั่วนั้นยังไม่จางหายไปไหนนะครับทำให้ชุนนั้นต้องเข้าต่อสู้กับเขาอีกครั้งและชุนนั้นได้ฟักไม้ตายที่เคยจัดการกับอโฟดิเทในครั้งที่แล้วก็คือเนบิล่าสตอมนะครับได้กลับมาเล่นงานอโฟดิเท แต่ในคราวนี้อโฟดิเทนั้นไม่พ่ายถึง2ครั้งด้วยกันนะครับอโฟดิเทนั้นได้ชิงเล่นงานชุนก่อนด้วยกุหลาบขาวท่าไม้ตายของกุหลาบขาวดูดเลือดในครั้งนี้นะครับจะทำให้เลือดของอันโดเมดานั้นไหลออกจนหมดตัวและย้อมกุหลาบนั้นกลายเป็นสีแดงเมื่อกุหลาบนั้นเป็นสีแดงอันโดเมดาก็ได้ถึงคราวจบชีวิตลงในความเป็นจริงนะครับอโฟดิเทนั้นก็ไม่อยากจะต่อสู้กับอันโดเมดาเลยนะครับเพราะว่าคราวที่แล้วก็จบลงแบบได้ด้วยดีแต่คราวนี้ต้องกลับมาเป็นศัตรูกันอีกครั้งแต่เมื่ออันโดเมดานั้นเดือดร้อนนะครับความช่วยเหลือก็มักจะมาถึงชายผู้นี้ปรากฏตัวขึ้นมาแล้วนะครับฟินิกซ์อิคินั่นเองอิคินั้นได้เตรียมจะเข้าต่อสู้กับอโฟดิเท ถึงอโฟดิเทนั้นจะชิงเล่นงานก่อนนะครับแต่ก็ถูกจู่โจมด้วยหมัดมายาฟินิกซ์เข้าแบบเต็มๆในตอนนั้นเองฟินิกซ์ก็ได้เตรียมปิดฉากแล้วนะครับโดยท่าไม้ตายของตัวเองฟินิกซ์สยายปีก การจู่โจมครั้งนี้จบลงอย่างรวดเร็วนะครับก็เป็นอันว่าอโฟริเทของเรานะครับแพ้ทั้งพี่ทั้งน้องกันเลยทีเดียวและแล้วอโฟริเทจากการพ่ายแพ้ในครั้งนี้ก็ทำให้เขานั้นได้ตายจากไปอีกครั้ง ถึงแม้จะจัดการกับอโฟริเทมาได้นะครับอิคิเองนั้นก็ต้องพบกับศัตรูใหม่ที่มาถึงอย่างรวดเร็ว การจู่โจมที่รุนแรงของอาโทรัสนั้นทำให้อิคินั้นพ่ายแพ้ไปอย่างง่ายดาย มาดูทางด้านฝั่งเซย่ากันสักนิดนะครับเซย่าที่นอนหมดอาลัยตายอยากอยู่นั้นก็ได้พบเข้ากับซากะที่เดินผ่านมาพอดีซากะนั้นได้เล่าถึงความจริงให้กับเซย่าฟังว่าอาเทนานั้นยอมเสียสละตัวเองที่จะกำจัดอพอลโลด้วยมือของตัวเองโดยไม่อยากให้มีเพศภัยมาถึงเหล่าเซนอย่างพวกเรา นี่เป็นสาเหตุที่อาเทนานั้นไล่พวกเราบนเซนที่ฝีมือไม่ถึงนั้นให้กลับบ้านไปก่อนเพราะไม่อยากจะให้มาตายฟรีอยู่ที่นี่ แต่ซากะนั้นก็พูดทิ้งท้ายเอาไว้ว่าตัวเขาเองนั้นเป็นโกเซนที่คืนชีพมาด้วยพลังของอพอลโลถ้าเซย่าตั้งใจจะจัดการกับอพอลโลคงต้องข้ามศพเขาไปก่อนและด้วยเหตุผลบ้าๆบอๆนี้นะครับทำให้เซย่ากับซากะนั้นต้องเปิดศึกกันอีกครั้งและในการต่อสู้ครั้งนี้นะครับเซย่านั้นก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปอยู่ดี ถึงจะบอกว่าจะบอกให้รุ่นน้องเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ที่จะมาถึงแต่เซย่าของเราก็โดนอัดยับเลยนะครับจะมีชีวิตเหลือสำหรับการต่อสู้ที่จะมาถึงหรือเปล่า ทางด้านฝั่งชินลิวนะครับถึงจะโดนลอบเล่นงานเขาก็ยังพยุงร่างขึ้นมาได้อีกครั้ง ในตอนนี้เองคนที่ยังไม่เจอศัตรูใดๆก็มีแต่เฮียวกะเท่านั้นนะครับ เหล่าเซนต์ของเราคงต้องรีบแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้อาเทนานั้นมีเวลาเหลือน้อยลงทุกทีเมื่อเธอลงไปในหลุมยมโลกทุกอย่างก็เป็นอันจบกันเฮียวกะของเรานะครับได้เผชิญหน้ากับอพอลโลแต่ยังไม่ได้เปิดการต่อสู้นะครับเพราะว่าอพอลโลนั้นได้ยื่นข้อเสนอให้กับเฮียวกะว่าตัวเขาเองนั้นต้องการโลงศพน้ำแข็งที่แข็งแรงทนทานอยู่ไปได้นับพันปีโดยเขาจะให้เฮียวกะนั้นช่วยแช่แข็งอาเทนาให้หน่อยซึ่งเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่เฮียวกะนั้นยอมไม่ได้เลยนะครับเฮียวกะบอกว่าคนเดียวที่เขายินดีจะแช่แข็งให้ก็คืออพอลโลนั่นเองเล่นประกาศจะแช่แข็งเจ้านายกันสักขนาดนี้นะครับขุนพลของอพอลโลนั้นก็คงไม่อยู่เฉยแน่และตอนนี้นะครับเฮียวกะของเรานั้นก็เตรียมที่จะเริ่มสงครามแล้ว ไดมอนด์ดัตนั้นได้เข้าจู่โจมและแช่แข็งโคม่าขุนพลแห่งสุริยเทพคนนี้ แต่พลังแห่งไดมอนด์ดัตที่เป็นไอเย็นนั้นไม่สามารถจะแช่แข็งพลังแห่งดวงอาทิตย์นี้ได้หรอกครับนี่คือชุดโคโรนาคอร์สเป็นชุดที่เต็มไปด้วยพลังแห่งดวงอาทิตย์เป็นชุดที่อพอลโลนั้นประทานให้กับเหล่าขุนพลของตัวเองในตอนที่เฮียวกะนั้นกำลังจะพ่ายแพ้นะครับเขาก็ได้นึกถึงแม่ของตัวเองที่ถูกแช่แข็งอยู่ที่ก้นทะเล และเหตุผลที่ตัวเองนั้นมาเป็นเซนต์แห่งอาเทนาอยู่ที่นี่ เฮียวกะนั้นได้มีกำลังใจและลุกขึ้นมาอีกครั้งและเขาได้ใช้ Aurora Execution นะครับเข้าจู่โจมเจ้าโคม่าทำให้โคม่านั้นพ่ายแพ้ไปจนได้นับว่าเป็นขุนพลแห่งสุริยเทพคนแรกเลยนะครับที่ได้พ่ายแพ้ให้กับเหล่าบอลเซนถึงแม้การต่อสู้นี้จะชนะนะครับก็เล่นเอา MP นั้นแทบหมดหลอดกันเลยนะครับเฮียวกะคงต้องนอนพักกันสักครู่มาดูทางด้านฝั่งเซย่ากันหน่อยนะครับที่น่าจะพ่ายแพ้ให้กับซากะไปแล้วเขาก็ได้ระเบิดพลังคอสโมที่เหนือล้ำยิ่งกว่าเก่าขึ้นมาอีกทำให้ซากะนั้นเริ่มที่จะคิดแล้วว่าเซย่านั้นน่าจะพร้อมสำหรับการต่อสู้แล้วอ๋อเพิ่งจะรู้เลยเนี่ยในการปะทะกันครั้งสุดท้ายนี้ก็จะเป็นตัวตัดสินว่าพวกเหล่าบอลเซนนั้นสมควรที่จะอยู่หรือจะไปกันแน่ ในตอนนี้เองนะครับเซย่านั้นได้แสดงให้เห็นว่าตัวเขานั้นพร้อมที่จะก้าวข้ามเหล่าโกเซนไปแล้วโดยหมัดดาวตกหนีนั้นได้ขยายมากเป็น2เท่าทำให้ซากะนั้นได้พ่ายแพ้ลงไป ในระหว่างที่ซากะนั้นนอนหมอบลงกับพื้นนะครับเขาก็ได้ลืมตาขึ้นและพูดว่ารีบไปได้แล้วเซย่ารีบไปช่วยอาเทนาซะถ้าเป็นตอนนี้ก็ยังทันคือผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่าที่ผ่านมานั้นทำอะไรกันอยู่แทนที่จะรีบไปช่วยอาเทนาดันมาสู้กันเองซะได้และนักรบแห่งสุริยเทพอีกคนหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้น ชายผู้นี้นั้นมีชื่อว่าจาโฮนะครับโดยซากะนั้นต้องการที่จะท้าดวลกับจาโฮและปล่อยให้เซย่านั้นวิ่งเข้าไปช่วยอาเทนาซึ่งจาโฮนั้นก็ยินดีนะครับที่จะกำจัดเจ้าโกเซนคนนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปตามกำจัดพวกบอลเซนกระจอกทีหลังก็ได้ แต่เมื่อเซย่าวิ่งผ่านไปไม่นานนะครับก็เกิดลำแสงสว่างจ้าในระหว่างการต่อสู้ของสากะกับจาโฮสากะนั้นได้ตัดสินใจที่จะพาจาโฮบินขึ้นไปบนท้องฟ้าและใช้ Galaxian Explosion ระเบิดทำให้ตกลงมาและตายไปพร้อมกันซึ่งการเสียสละของซากะเพื่อกำจัดขุนพลแห่งสุริยเทพคนนี้ก็นับว่าเป็นการเสียสละที่ยิ่งใหญ่ของโกเซนที่น่านับถือนะครับผิดกับเจ้าปูเจ้าปลาเหลือเกินถึงจะเป็นคนส่งวิญญาณของอาเทนาลงนรกเองกับมือนะครับแต่อพอลโลนั้นก็ยังคงเศร้าโศกเสียใจที่เขาต้องทำแบบนี้ ตัดมาที่หน้าวิหารของอพอลโลนะครับตอนนี้อาโทรัสขุนพลสุริยเทพคนสุดท้ายได้อยู่ที่นี่แล้วเขาได้เข้าเล่นงานเหล่าบอลเซนคนแล้วคนเล่าที่ปรากฏตัวขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยอาเทนา อาโทรัสนั้นจัดว่าเป็นขุนพลเทพสุริยะที่มีฝีมือมากเลยนะครับเขาสามารถจัดการกับเหล่าบอลเซนได้หลายคนโดยเฉพาะจัดการกับชุนกับอิคิไปพร้อมกันก็ไม่เข้าใจว่าจะกอดคอกันกระโดดทำไมนะครับทีเดียวนั้นได้ล่วงไปเลยทั้งคู่และตอนนี้เองนะครับชิลิวก็มาถึงที่นี่แล้วด้วยกันถึงชิลิวจะเข้าจู่โจมอย่างหนักนะครับแต่ก็ถูกอาโทรัสนั้นเล่นงานจนล่วงไปอีกคนนับว่าได้ MVP เลยนะครับเพราะว่าจัดการเหล่าบอลเซนได้แทบทั้งหมด ถึงแม้จะจัดการเหล่าผู้บุกรุกให้ล่วงลงไปได้ทั้งหมดแล้วแต่ก็ยังมีเซย่านี่แหละครับที่ลุกฮึดขึ้นมาได้อีกครั้งและในตอนนั้นเองนะครับคอสโมอันยิ่งใหญ่ก็ได้ถูกระเบิดออกมาคอสโมสีทองนั้นเปล่งประกายไปโดยรอบ ไม่เพียงแต่เซย่านะครับในตอนนี้ทั้งชิลิวและเฮียวกะนั้นก็ได้รับมอบชุดโกคอสเช่นกันและชุดโกคอสแห่งความหวังในครั้งนี้นะครับจะใช้โค่นเทพอพอลโลได้หรือไม่ เซย่านั้นได้มาแล้วนะครับโจมตีเพียงครั้งเดียวเท่านั้นอาโทรัสถึงกับร่วงลงสู่พื้นทันที เมื่อขุนพลเทพสุริยะคนสุดท้ายนั้นพ่ายแพ้บอสใหญ่อพอลโลนั้นก็ปรากฏตัวขึ้นมาแล้วนะครับอพอลโลนั้นได้ท้าทายเหล่าโกเซนทั้ง3ให้เข้ามาจู่โจมตัวเอง แต่ไม่ว่าจะจู่โจมหนักขนาดไหนนะครับทั้ง3ก็ยังไม่สามารถทำอะไรอพอลโลได้เลยนะครับแถมการจู่โจมนั้นก็ถูกสลายพลังไปจนหมดจนในที่สุดแล้วเหล่าโกเซนทั้ง3ที่เพิ่งจะใส่ชุดมานั้นก็ร่วงลงไปแล้วทั้งหมดนะครับ เมื่อความหวังทั้งหมดนั้นใกล้หมดลงนะครับคอสโมสีทองนั้นก็ได้ปรากฏขึ้นมาอีกครั้งคอสโมแห่งความหวังและความตั้งใจจริงของเหล่าเซน และด้วยพลังแห่งความตั้งใจจริงในครั้งนี้นะครับคอสโมทั้งหมดจึงเข้ารวมตัวกันและได้พุ่งทะลุไปยังยมโลกจนสามารถช่วยวิญญาณของอาเทนาให้กลับมาสู่โลกปัจจุบันได้อีกครั้ง อาเทนาที่ฟื้นคืนสติขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้เธอได้ประกาศว่าเธอไม่อาจจะปล่อยให้พี่ชายผู้นี้ของเธอนั้นเข้าทำลายโลกมนุษย์ได้หรอกและด้วยความอ่อนแอของตัวเองจึงทำให้เหล่าเซนของเธอนั้นต้องได้รับบาดเจ็บอพอลโลก็ตัดสินใจแล้วนะครับให้มันได้อย่างนี้สิข้าคงต้องเริ่มทำลายล้างโลกแบบจริงจังแล้วเมื่อเหตุการณ์เริ่มเลวร้ายลงอีกครั้งนะครับเซย่านั้นก็เตรียมที่จะแผลงศรแล้วอพอลโลนั้นได้ปล่อยคลื่นพลังไปทั่วโลกจนทำให้เกิดภัยพิบัติไปทั่ว เขาได้บอกว่าตั้งแต่วินาทีนี้ไปพวกมนุษย์นั้นต้องสยบต่อเทพเจ้า ในตอนนั้นเองนะครับเซย่านั้นก็ได้เปล่งพลังคอสโมขึ้นอีก ในตอนนี้เองนะครับศรทองคำแห่งความหวังได้แต่งงานขึ้นมาอีกครั้ง ที่เรียกว่ายิงมาแล้วหลายตอนสยบเทพมาแล้วหลายองค์อพอลโลเองนั้นก็ไม่น่าจะรอดนะครับในครั้งนี้ แค่เปี้ยงเดียวนะครับ ศรทองคำนั้นทะลุเข้าไปที่อกของอพอลโล และพาร่างของอพอลโลนั้นเข้าไปกระแทกกับประตูของวิหาร และด้วยแรงกระแทกนี้นะครับทำให้อพอลโลนั้นลอยเข้าไปในวิหารของตัวเอง และถูกเศษซากที่ถล่มลงมาทับซะจนไม่สามารถจะออกมาได้ เก่งมาทั้งเรื่องเลยนะครับ ดันมาโดนวิหารถล่มตายซะได้ และตอนนี้นะครับวิหารของอพอลโลที่อยู่ในแซงโทรีนั้นก็ค่อยๆถล่มและพังทลายลงเรื่อยๆ นับว่าเป็นการปิดฉากสงครามสุริยเทพอาเบลได้อย่างงดงามนะครับ มหาวิหารของอพอลโลนั้นได้พังทลายลงไป พร้อมกับชีวิตของอพอลโลด้วยนะครับ ซึ่งอาเทนาเองนั้นก็รู้สึกเศร้าใจพอสมควร แอดมินลองแอบสังเกตนะครับ ก็คงมีแต่เซย่าเท่านั้นแหละครับ ซึ่งจะรู้สึกฟินอยู่เพียงผู้เดียวเท่านั้น ส่วนเพื่อนๆนั้นก็รู้สึกอิจฉาไปตามๆกัน ต่อสู้ด้วยกันมาทั้งเรื่องนะครับ ได้นอนอยู่บนตักซาโอริแต่เพียงคนเดียวเท่านั้น ชิริวนี่รู้สึกเซ็งเลยนะครับ เรื่องราวของสงครามสุริยเทพอาเบลนั้นได้จบลงไปแล้วนะครับ พร้อมกับการปิดฉากภาคสวรรค์ของอาจารย์คุรุมาดะลงไปด้วย แต่มาดูช่วงท้ายกันนิดหนึ่งนะครับ ในขณะที่มหาวิหารของอพอลโลนั้นล่มสลายลง เราคงได้เห็นความรักของพี่น้องที่ยังตั้งตระหง่านอยู่ที่แซงโทรีนับว่าเรื่องนี้นั้นจบลงได้อย่างน่าเศร้าทีเดียวเลยนะครับ และแล้วเรื่องราวของ The Movie ที่ 3 ก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้ามีจุดใดผิดพลาด แอดมินก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เพื่อนๆสามารถติชมและแนะนำกันได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับสำหรับ The Movie นั้นมี 4 ภาคนะครับ เดี๋ยวแอดมินนั้นจะทำให้จนจบเลยนะครับ รอกันนิดนึงนะครับ และท่านใดที่รอตำนานโกเซนในส่วนที่ยังไม่จบนะครับ แอดมินสัญญาว่าจะทำให้จนจบเลยนะครับ พอดีตอนนี้นั้นติดปัญหาเรื่องไฟล์เอกสารนิดนึงนะครับ คงต้องรอกันสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะทำให้ทั้งหมดเลยนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ ถ้าใช่ก็กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณครับ